ไม่ขออะไรมากมายถ้าถูกใจให้กดไลค์แค่เพียงเธอเข้าใจให้กดแชร์อีกสักหน่อยถึงเป็นช่องน้อยๆแต่ให้รักฉันสักนิด ขยับอีกนิดขยับชิดชิดโอ้โหโอ กดกระดิ่งเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันเช่นเคยกับรายการ Fit Firm Fun นะครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมไปทำในสิ่งที่ยังไม่เคยทำไปในที่ที่ยังไม่เคยไปแล้วก็ทำให้มีความสุขครับและก็สนุกไปกับมันซึ่งคลิปนี้วันนี้นะครับเนื่องจากเป็นวันเกิดของพี่หนึ่ง
เราจะมาปลอบใจ ซินเดอเรลล่านะครับ ไปเลี้ยงหลานสามสี่วันนะ เราก็จะพาเขามากินร้าน ซื้อวันเกิดอะไรนะฮะ
และเราจะพาท่านผู้ชมรวมไปถึงครอบครัวรวมไปถึงทีมงานด้วยนะครับไปทานอาหารกัน
ชวนเขามาทาน
ซึ่งร้านนี้นะครับได้รับการการันตีจากมิชลิน หก ปีซ้อนเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศไปดูกันว่าร้านนี้คุณภาพเป็นอย่างไรครับแก้วจริงอย่างที่พูดไหมนะครับรวมไปถึงบรรยากาศภายในร้านเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็ทีมงานรวมไปถึงพี่หนึ่งเองจะสั่งเมนูอะไรเดี๋ยวไปติดตามกันในรายการครับ
เออผมมาตอนนั้นก็ยัง เท่าไหร่ ได้ปีที่สามสิบสอง มาเปิดโชว์ทำไมล่ะ
และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงภายในร้านเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นคนเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับต้องต่อคิวกันเลยนะครับระหว่างที่เรารออยู่นะครับเดี๋ยวเราดูว่า
แม่ แม่กินอะไรแม่
เมนูอาหารของที่นี่มีอะไรกันบ้าง
เขาเรียกข้าวต้มไง
เมนูของร้านชัยโภชนานะครับนอกจากจะมีอาหารที่หลากหลายนะครับ
เขาเรียกข้าวต้มเปียก
ก็คงต้องบอกท่านผู้ชมเลยว่า รสชาติเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าที่นี่เขามีการการันตีแน่นอนอยู่แล้วและการมาของรายการ Fit Firm Fun นะครับเพื่อเป็น guideline ให้กับท่านผู้ชมและก็แฟนรายการนะครับหากท่านผู้ชมท่านใดกำลังมองหาร้านอาหารภายในกรุงเทพและไม่รู้จะไปที่ไหนแล้วก็ทีมงานขอแนะนำร้านนี้เลยนะครับให้กับท่านผู้ชมเพราะทีมงานของเรานะครับก็เดินทางไปทุกที่ที่ไหนดีก็จะมาบอกต่อนะครับแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมท่านใด
วันนี้จะพาคุณพ่อคุณแม่
นะครับมีที่ไหนอยากจะแนะนำให้เราไปก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
มาทานข้าวต้ม ร้านชัยโภชนาอยู่ซอยสามัคคี จากเมื่อสิบกว่าปีก่อนเรามาแล้วเราก็เคย ตั้งใจจะพาคุณพ่อคุณแม่มาร้านนี้นานแล้ว โอ้นี่ร้านนี้มีมิชลินมาตั้งนานแล้วเนี่ยเออ
ตั้งแต่ปีสี่เก้า เนี่ยชายหาดก็ดูอยู่ ไม่ขาดสายเลย แล้วอย่างนี้คนนั่งดูดูเขาจริงๆก็ไม่น่าเบื่อ น้ำหลวงน่ะเกิดมา โอ้โหดูปลาปลาผ่าซีก ปลาผ่าซีก ใช่ค่ะ มีเยอะแยะเลย มีหอยลายด้วยนะคะ มีหอยลายด้วย
คุณน้องคุณน้องฉลาดมากนี่คือหนึ่งใน signature ของเขา
ไม่ว่ากับข้าวโอ้โหไม่หยุดเลยนะ
นั่นแน่อันแน่
อันนี้ก็กินนะแม่ดูจนเพลินเลย
เอาเอาเอาเลย เอาเลยเพลินเพลินเลยเหรอ
มาแล้ว
อืม เขาไปยึดเอาจากโต๊ะเก่ามา
อยู่ตรงกองนี่แต่ไม่ได้เอาส่งมา นี่โต๊ะแตกถูกต้อง ข้าวต้มปลาช่อนแล้วแล้วเดี๋ยว
อ่ะ ให้คุณแม่
เอาข้าวสวยด้วยแล้ว
สั่งแล้วแม่สั่งแล้วแม่ใจเย็นแม่แม่ใจเย็นแม่มาแล้ว แม่ใจเย็น
ข้าวสวยด้วยมันมันจะไม่มันจะไม่ซ้อน
แม่ฮะสั่งมาแล้วฮะแม่ วัยรุ่นจะร้อนจังเลยนะ
เขาเขามันจะไม่ซ้อนกันไงแม่จะกินกับข้าวนะมันไม่งั้นมันจะซ้อนกันโอ้ใส่สั่งไปแล้วใช่ไหมใช่
เออ สั่งแล้วฮะสั่งแล้วฮะโอ้วัยรุ่นจริงๆเลยฮะ
ต้มกุ้ยของไอ้หนึ่งใช่ไหมมันจะยังไม่ครบไง
อืมรุ่นวายจริงเลยมามาก็ โวยวายโวยวายนะแก๊งโวยวาย
เนื้อปูไข่ข้น
เนื้อปูไข่ข้น คุณคุณแม่ขาแกงนี้คุณแม่ว่าปลาหมึกเขาเป็นไงนะ
ปลาหมึกอร่อยปลาหมึกกรอบ กรอบอร่อยมากเลยค่ะ
แล้วไม่คาวด้วย
ไม่คาวด้วย
นิ่มด้วย
นิ่มด้วย
คุณแม่ถูกใจ
แล้วก็หอยหอยแมงภู่หอยแมงภู่ของเขาแกะหนวดออกมาเรียบร้อยแล้วตัวใหญ่เลย
โอ้โห อันนี้เขาไม่ได้มิชลินสมมติที่เขาได้รางวัล การันตีคุณฝีมือนะแม่นะ
เออ
อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงท้ายของรายการนะฮะเป็นช่วงท้ายของรายการ
แยกกันหนุบหนับหนุบหนับ
อืม อันนี้ก็เป็นการเป็นหนึ่งใน การทำความปรารถนาของลุงหนึ่งให้เป็นจริงนะฮะ ร้านนี้ร้านนี้
สอบถามนะคะชอบอะไรเป็นอันดับหนึ่งคะ ชอบอะไรเป็นอันดับหนึ่งอันนี้ชอบอันนี้ค่ะเนื้อปูไข่ข้นค่ะ
ปูไข่ข้นสามร้อยบาทนะฮะปูไข่ข้นสามร้อยบาทโป๊แตกสามร้อยบาทนะฮะ
ค่ะ แม่ชอบอะไรเป็นอันดับหนึ่งคะ ชอบทุกอย่างเลยค่ะ
แม่ชอบทุกอย่างนะฮะแต่แม่ต้องรับผิดชอบข้าวต้มปลาช่อนด้วยนะฮะยังเหลืออยู่นะฮะ
เพราะมันไม่เผ็ด
เดี๋ยวติดคอผมบาปอีกฮะ อ่าอันนี้ฝากน้าตาเลยนะฮะคลิปนี้เดี๋ยวจะไปส่งให้น้าตาดูนะฮะน้าตาฮะร้านนี้เรามา survey ก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยมาเลี้ยง อ่าผู้พันผู้พัน
นอกจากเราจะพาท่านผู้ชมนะครับมาหาร้านเด็ดๆดีๆในการรับประทานอาหารแล้วนะครับเรายังได้เห็นรอยยิ้มของครอบครัวพี่หนึ่งอีกด้วยนั่นคือความสุขเล็กๆที่เราหาได้จากการเดินทางและการได้อยู่กับครอบครัวล่ะครับ
ตาครับ หนึ่งในการตาม ตามใจเจ้าของช่องนะฮะพาคุณพ่อคุณแม่มานะฮะ นี่ก็ ตอนนี้แม่กำลังหาทางคุยกันกับ กับข้าวอยู่นะฮะ ไม่สนใจ สมาชิก เอฟซี
เนื้อ
แล้ว
ปูปูเขาสดมากเลยค่ะปู
ปูก็สดมาก
หวาน ทะเลอร่อยไหม โอ้โรงพยาบาลสามัคคี ตรงข้ามกัน
ที่จอดรถเขายาวไปถึงนู่นแม่
ยิ่งดึกก็ได้นะคะ เกาลัดญี่ปุ่นจุ๋มจ๋าเจ้าเก่า ส้มโอสละหวานหวานแกะกันใหม่ๆเลยนะคะ แวะดูแวะ
อ่ะกลับมาใหม่ อันนี้ คนก็ยังแน่นเหมือนเดิม ร้านเขาแน่นอนแน่นอน
อร่อยแค่ไหนก็ไม่รู้ละครับท่านผู้ชม รู้แต่ว่าพี่หนึ่งและครอบครัวต้องกลับมารับประทานกันอีกรอบเลยทีเดียว และสำหรับใครที่มองหาร้านอาหารที่ถูกใจในกรุงเทพนะครับ ก็อย่าพลาดร้านนี้ละกันนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะไปไหนมีเรื่องอะไร ก็อย่าลืมกด subscribe กดสั่นกระดิ่งเพื่อติดตามเรื่องราวดีๆของทางรายการนะครับ จะได้ไม่พลาดการติดตาม และถ้าท่านผู้ชมใจดีช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยละกันนะครับ วันนี้ผมและทีมงานฟิตเฟิร์มฟันต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
แม่ไปเที่ยวทะเลหน้าแดงมาก
ไม่ขออะไรมากมายถ้าถูกใจให้กดไลค์แค่เพียงเธอชอบใจช่วยกดแชร์อีกสักหน่อยถึงเป็นช่องน้อยๆคอยติดตามไว้สักนิด ขยับอีกนิดขยับชิดชิดโอ้โห กดกระดิ่งเลย